สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ mercular เราเนี่ยมีโอกาสได้พาทุกคนมาชมบ้านที่เรียกได้ว่าเป็นของจริงของแท้กันเลย โดยเรานะตื่นเต้นมากๆครับ ปกติเนี่ยก็จะเห็นว่าเรารีวิวพวกลำโพงพกพาของ B&O ใช่ไหมแต่มาในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาชมลำโพง B&O เนี่ย Beosound ทั้งซีรีส์เลย ราคานะครับก็จะมีตั้งแต่ 30,000 ต้นๆปาจนไปถึงตัวท็อปราคา 160,000เลยทีเดียว นับว่าบ้านหลังนี้นะก็เป็นบ้านในฝันของผมอีกหลังหนึ่งเลย โดยลำโพงแต่ละตัวนะครับหน้าตาการใช้งานจะเป็นยังไง รวมไปถึงถ้าเกิดเอามาใช้รวมกันแล้วในบ้านเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันครับ B&O หรือ Bang & Olufsen เป็นแบรนด์จากประเทศเดนมาร์กเริ่มต้นในปี 1925 โดยผู้ก่อตั้งปีเตอร์แบงและสเวนโอลูฟเซนสร้าง product เด่นขึ้นมาอย่าง The Eliminate วิทยุที่สามารถเสียบปลั๊กกับผนังได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แบตเตอรี่ เขาได้เริ่มต้นสร้างแบรนด์โดยมีเป้าหมายว่าจะใช้นวัตกรรมเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนา product ขึ้นมา ถัดมาในปี 1960 เขาก็ได้ตั้งสโลแกนว่า We think differently หรือคิดอย่างแตกต่าง ทางแบรนด์ก็ได้มีความตั้งใจว่าจะให้ product แต่ละชิ้นของพวกเขามีความคลาสสิกและเหนือกาลเวลา ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ตามนั้นจริง ๆ อย่างในทางนวัตกรรม พวกเขาก็ได้คิดค้น Touch Sensitive Control หรือว่าการควบคุมแบบแตะสัมผัส คิดค้น Universal Remote ขึ้นมา หรืออย่างทางฝั่งดีไซน์ก็ไม่แพ้กัน หลาย product ของพวกเขาก็ได้มีการออกแบบให้ดูเหนือกาลเวลาเอามากๆ อย่าง Beosound 9000 ที่ในยุคปัจจุบันก็ยังสวยอยู่ สวยในระดับที่ว่า product หลาย ๆ ชิ้น ทั้งเครื่องเล่นแผ่นเสียง Beogram 4000 วิทยุ Beolit 400 ก็เคยถูกนำไปจัดแสดงใน museum ชื่อดังอย่าง MoMA ด้วย เชื่อแล้วว่าพวกเขาเนี่ยเอาจริงและเอาสุดทุกทาง ในปัจจุบันลำโพงแบบ Connect Speaker หรือ Wi-Fi Speaker ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นกว่าเดิม เพราะโดดเด่นทั้งดีไซน์และการต่อ Wi-Fi ที่ช่วยสร้าง Ecosystem ในบ้านทั้งหลัง ให้มีความพิเศษใช้งานได้สะดวก บวกกับการออกแบบของ B&O ที่เป็น modular ช่วยอัปเกรดอะไรต่างๆ ให้ทันสมัยได้เสมอ เรียกได้ว่าซื้อลำโพงชุดเดียวใช้ยาวเป็น 10 ปีได้เลย สมกับที่เป็น Luxury Timeless Technology จริงๆครับ และเหตุผลที่ลำโพงจาก B&O ถูกเลือกมาใช้งานทั่วบ้านหลังนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์เป็นหลักเลย บวกกับฟีเจอร์ไฮเทคที่สามารถเชื่อมต่อได้เยอะแยะทั้ง Spotify Connect Apple AirPlay 2 Chromecast หรือใครที่ใช้ Tidal ก็รองรับ Tidal Connect ด้วย อย่างวันนี้บ้านที่เรามาเขาก็จะเป็นลำโพง B&O ตั้งไว้ทุกมุมของบ้านเลย เอาละพอมาถึงลำโพงตัวแรกนะครับ ก็จะเจอเจ้า B&O Beosound Level นะครับ ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยแน่นอนว่าจะมีความเรียบหรูอยู่แล้ว งานประกอบของเขาค่อนข้างเนียบเลยทีเดียว ถ้าเกิดเพื่อนๆมองไปที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็น Touch Control นะครับ ก็สามารถแตะนิ้วควบคุมได้เลย โดยจุดเด่นของเขานะครับ นั่นก็คือจะมีการปรับจูนเสียงตามสไตล์ที่เราวางนั่นเอง อย่างอันนี้เราจะวางเป็นแนวตั้งนะครับ เสียงก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งลองฟังดู
And I want it all from the lights to the mistletoe.
หรือถ้าเกิดเราวางหงายนะครับ เสียงก็จะมีการปรับเป็นอีกแบบหนึ่ง
Tell me one thing. Is there anything that you're missing?
ทิศทางก็จะ รู้สึกว่ามีความโปร่งมากขึ้นแล้วกัน รอบทิศทาง
I will keep you warm as soon as you remove that snow.
นั่นเอง หรือถ้าเกิดเพื่อนๆ นะครับอยากจะวาง แขวนกับผนังก็ทำได้เหมือนกัน เจ้ารุ่นนี้
Whatever we
เสียงก็จะปรับ เป็นอีกประมาณหนึ่งนะครับ
alright.
ซึ่งเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับเขาก็จะออกแบบเป็น modular design ก็คือเราสามารถที่จะอัปเกรดชิ้นส่วนภายในได้เหมือนกับเจ้าตัว A5 นั่นเอง ถือว่าใครที่ต้องการลำโพงนะครับที่วางภายในบ้านอยากจะวางตรงนู้นตรงนี้จุดไหนก็ตามวางแนวไหนก็ตาม เจ้ารุ่นนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ ถัดมากับลำโพงตัวนี้ครับนับได้ว่าเป็น iconic ของทาง B&O เลยนี่คือเจ้า b&o Beosound A9 โดยรุ่นนี้นะเขาก็จะมีการอัปเดตออกมานะครับจนมาถึงรุ่นที่ 5 กันแล้ว จะโดดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อที่เสถียรมากขึ้นเยอะเลย โดยดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีความ modern minimal นะครับมองไปมองมาก็แอบคล้ายจานดาวเทียมอยู่นิดนึงนะซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเลือกวางได้ว่าจะวางเป็น stand out แบบนี้ หรือว่าจะหา wall mount นะครับติดกับทางกำแพงก็ได้เช่นกัน จัดว่าเป็นลำโพงที่ตกแต่งบ้านได้ดีมากๆ เหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง ใครที่ต้องการลำโพงแบบฟังเพลงนะครับชิ้นใหญ่ๆหน่อยเอามาตกแต่งได้สวยๆ ตัวนี้ก็น่าแนะนำเลย และก็มาถึงลำโพงตัวที่ 3 นะครับ นี่คือเจ้า B&O Beosound 2 Gen ที่ 3 นะครับ โดยเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับ ก็คือจะให้เสียงเนี่ยรอบทิศทางแบบ Surround นั่นเอง ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่เราเอามาวางอยู่กลางห้องนั่นเอง วัสดุหลักของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเกรดสูงเลยนะ ก็จะให้ความสวยเงาแข็งแรงนะครับ นี่ แล้วก็เขาจะมีการอัปเกรดนะครับจูนเสียงต่างๆเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอีกด้วยครับ จุดที่มีความสวยมากๆ และมีผลต่อเรื่องเสียงโดยตรงเลย คือมี tweeter อยู่ด้านบน พร้อมเลนกระจายเสียงสู่วูฟเฟอร์ด้านล่าง โดยเพื่อนๆนะครับจะสามารถไปลองฟังนะครับตัวจริงได้ที่ Mercular Store เมกะบางนาอีกด้วยนะ
ซื้ออะไรมา
ลำโพงฟังเพลง
ซื้อที่ไหน
mercular
ซื้อลำโพงที่ใช่ยังไงเมียก็ไม่ว่า
โอเคครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงลำโพงฟังเพลงไปซะเยอะ ทีนี้มาเอาใจสายคอหนังกันบ้างดีกว่ากับเจ้า Beosound Stage นะครับ โดยเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง soundbar รุ่นแรกของทาง B&O เลยนะ ซึ่งดีไซน์ของลำโพงตัวนี้นะครับก็จะมีดีไซน์แบบ Infinite Frame หรือว่าดีไซน์แบบไร้ขอบนั่นเองครับ ก็จะให้ลุคที่ดูเรียบหรูมินิมอลมากๆ แถมเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็รองรับระบบ Dolby Atmos นะครับ โดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องพึ่ง Subwoofer แต่อย่างใด ก็ยังให้เสียงที่กระหึ่มสะใจแน่นอนครับ โดยเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นว่าขนาดของตัวลำโพงเนี่ยค่อนข้างใหญ่ยาวมากๆนะ ก็จะได้ sound stage นะครับที่กว้างทั่วทั้งบ้านเลย แถมถ้าเกิดเพื่อนๆนะไม่ได้จะเอามาดูหนังเนี่ยเจ้าตัวนี้ครับก็ยังเป็นลำโพงบ้านที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย และถัดมากับเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว นี่คือเจ้า B&O Beosound A5 นั่นเอง ก็จะเป็นลำโพง Portable นะครับที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ก็จะเห็นว่านี่เขามีหูหิ้วมาให้ด้วยนะ แถมที่ด้านบนของเขาครับนี่ก็จะมี Wireless Charging สามารถที่จะวางชาร์จมือถือได้ แล้วก็วัสดุหลักของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้นะจะเป็นไม้โอ๊กแท้ทั้งอันเลย ก็จะเป็นโทนสีเข้มๆแบบนี้ครับ รวมถึงที่ด้านหลังผมก็จะมีอีกสีหนึ่งนั่นคือ Nordic Weave นะครับก็จะได้โทนที่ดูสว่างๆมากขึ้น เดี๋ยวเราเอาไปลองฟังข้างนอกกันครับ Beosound A5 คอนเซปต์ของลำโพง A5 ก็จะเป็นการหยิบดีไซน์บางส่วนจาก Beolit 20 มาแปลงใช้เป็นรุ่นนี้ ใช้ดีไซน์แบบ modular สามารถที่จะปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนภายหลังได้ เน้นการใช้งานที่ยั่งยืนและยาวนานครับ และสำหรับลำโพงตัวนี้ครับ นี่คือ B&O Beosound Balance ครับ ซึ่งจุดที่ทาง B&O นะครับ present มาก ๆ คือดีไซน์แล้วก็วัสดุของเขาครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาดูใกล้ ๆ นะครับ นี่เราก็จะเห็นตะแกรงตัวลำโพงนะครับ เป็นแบบ Fibonacci Design แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับ ตัววัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนแท้เลยนะครับ ก็จะได้ความพรีเมียมมาก ๆ ดูแบบแข็งแรงนะครับ จะคล้ายๆเหมือนกับตัวโคมไฟนั่นเอง ซึ่งทิศทางของเสียงของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้เสียงแบบรอบทิศทาง ก็คือสามารถที่จะไปวางจุดไหนของบ้านก็ได้ ถือว่าดีมาก ๆ เลย แล้วก็ถัดมากับลำโพงตัวนี้นะครับ จะเป็นลำโพงไซส์เล็กที่สุดของทาง B&O ในวันนี้ครับ นี่คือเจ้า B&O Beosound Emerge ครับ ก็จะเป็นลำโพงไซส์เล็กที่ดีไซน์ผอมเพรียวเหมือนกับหนังสือ เหมาะสำหรับวางในพื้นที่ห้องเล็กๆ หรือว่าวางพวกชั้นวางหนังสืออะไรประมาณนี้ ซึ่งเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับจะเป็น Wi-Fi speaker สามารถที่จะสั่งการควบคู่กับแอปพลิเคชันได้ด้วย ซึ่งเหตุผลหลักๆนะครับที่เราเอาลำโพง B&O เนี่ยหลายๆตัวมาวางภายในบ้านโอเคแน่นอนมันเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของดีไซน์ที่ค่อนข้างจะสวยแล้วก็จัดตกแต่งเนี่ยได้ง่าย กับอีกเรื่องนึงครับนั่นคือเรื่องแบบเชื่อมต่อแบบ seamless ครับก็คือไร้รอยต่อสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆนะครับหลายๆตัวอย่างอันนี้ AirPlay นะครับเราได้ grouping มาเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะจิ้มเฉพาะตัวเพื่อปรับระดับเสียงได้ด้วยนี่สามารถที่จะปรับระดับเสียงตรงนี้ได้เลย กับอีกอันนึงครับนั่นคือเรื่องของแอปพลิเคชันของเขานะครับสามารถที่จะดูได้หมดเลยว่าเราเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นไหนบ้างนะ ยกตัวอย่างครับเจ้าตัว A9 นะครับเราสามารถที่จะ custom ได้หมดเลยนะ ว่าแบบอยากให้ preset ของเขาเป็นยังไงโทนเสียงประมาณไหน หรือนี่ custom แบบละเอียดนะครับ ก็สามารถปรับโทนได้เลย ว่าอยากได้โทนแบบ warm ๆหน่อยอุ่นๆนะครับ ฟังสบายๆ หรือจะเป็นแบบทางแบบ bright โปร่งๆหน่อยนะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ custom นะครับตัวเสียงเนี่ยตัวนี้เป็นประมาณนี้อีกตัวหนึ่งเป็นประมาณนี้ นี่คือการเชื่อมต่อที่ถือว่า perfect มากๆเลยของทาง B&O ครับ พาไปดูการใช้งานลำโพงทั้งบ้านแบบจุใจไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจลำโพง B&O รุ่นไหนในคลิปนี้ พวกเราก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่อง description ด้านล่าง และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Gadget ที่ใช่ ยังไงก็ mercular สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ